ราคเปยยาล 623 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ความกำหนัด ธรรม7ประการอะไรบ้าง คือ 1. สติสัมโพชฌงค์ ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความระลึกได้ 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความวางใจเป็นกลาง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ 624 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรม7ประการอะไรบ้าง คือ 1. อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 2. อนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง 3. อสุภสัญญา กำหนดหมายความไม่งามแห่งกาย 4. อาทีนวสัญญา กำหนดหมายโทษทุกข์ของกาย อันมีความเจ็บไข้ต่างๆ 5. ปหานสัญญา กำหนดหมายเพื่อละอกุศลวิตก และบาปธรรมทั้งหลาย 6. วิราคะสัญญา กำหนดหมายวิราคะว่า เป็นธรรมละเอียด ประณีต 7. นิโรธสัญญา กำหนดหมายนิโรธว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ 625 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรม7ประการอะไรบ้าง คือ 1. อสุภสัญญา กำหนดหมายความไม่งามแห่งกาย 2. มรณสัญญา กำหนดหมายความตายที่จะต้องมาถึงเป็นธรรมดา 3. อาหาเรปฏิกูลสัญญา กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร 4. สัพพโลเกอภิรัตสัญญา กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง 5. อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 6. อนิจเจทุกขสัญญา กำหนดหมายความเป็นทุกข์ในความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 7. ทุกเขอนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตา ในความเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ 622 ถึง 652 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการ เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับไปแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม7ประการนี้ เพื่อความสละคืนราคะ 653 ถึง 1132 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม4ประการ เพื่อรู้ยิ่งโทสะ ความคิดประทุษร้าย เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความสละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะ โมหะ ความหลง โกธะ ความโกรธ อุปนาหะ ความผูกโกรธ มักขะ ความลบหลู่คุณท่าน ปราสะ ความตีเสมอ อิสา ความริษยา มัจฉริยะ ความตระหนี่ มายา มารยา สัทยะ ความโอ้อวด ธัมภะ ความหัวดื้อ สารัมภะ ความแข่งดี มานะ ความถือตัว อติมานะ ความดูหมิ่นเขา มัทะ ความมัวเมา ปมาทะ ความประมาท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม6ประการนี้แล เพื่อความสละคืนปมาทะ พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล ราคเปยยาลจบ สัตตกนิบาตจบบริบูรณ์